ให้กินก่อน
งั้นเดี๋ยวรอก็ได้
ได้ครับวางไว้วางไว้ตรงกลางไอ้ตรงไหนก็ได้
อ่านว่า
ไข่แล้วแตะ
เฮียฮิมครับ
เฮียฮิมเฮียฮิมครับ
วิวนี้เอาให้พี่ไปเลยได้ไหมหรือ
แปลภาษา
อะไรครับอากง
เอาใช่ไหม
ชิวอีกวัน
ไม่ใช่ชิวอีกอันนี้อ่านว่าอะไรคะ
อ่านว่า
เนี่ยครับ
คำว่าอะไร
ก็ชิวอ่ะชิวอีก
เหมือน
ชิวอีกไงก็เรียกว่าชิวอีกไงชิวอีกไงอีกอีกไงวันที่หนึ่งอ่ะ
วันที่13
จดไม่ทัน
อากง
เออ
จิตจะ
กินเนี่ย
ขอถามอากงคือหมอให้ผ่าคอเนี่ย ถ้าไม่ผ่า
ร้อยนะ
ไม่ตาย
แม่เขาบอกว่าจะใหญ่ขึ้นเรื่อย
เพื่อเป็นขวัญจะรอดเท่าไหร่ก็ได้ถ้าอยากเป็นขวัญถุงเก็บไว้ใน
ไม่ตาย
ให้เก็บไว้ในตู้เซฟ
สรุปว่าให้
เซฟเราหลาย
ไม่ตายทำนองก็ไม่ตาย
เสร็จยังครับจะได้ถามต่อครับ ใจ
ใจ
เฮียเสร็จยังครับจะได้ถามต่อครับปวดขาแล้วครับ
ทำบุญก็เดี๋ยวค่อยไปไม่เอาไว้ต่างหาก
ต้อง
ที่มาก่อนเลยค่ะ
อ่ะพี่
ที่เสร็จแล้วมาเชิญค่ะ
มาถามต่อเลยครับ
ต่ออันนี้ทำบุญสอง
ยาว เลยนะ
ยาวเลยนะ
ยาวเลยค่ะพอแล้วไม่ให้ถามแล้วค่ะ
ที่ เปล่าที่แปลงนี้ มีเจ้าของเดิม ดุ
ออก
มา
แล้วแต่
ร้อง
ก็ไปต่อ
ว่า
เราเอาไป
ไป ถม ที่อยู่มัน ข้าก็เจรจา แล เรียกเจ้าเมืองมาคุย จากการดู มะ โห ระศพ
แล้วก็เก็บไว้ในตู้เซฟ
จึงจะเอา
อันนี้ต่อ
ผีพ่อแม่ไปช่วย
สามผลลูกต้อง
แต่กำลังอ่อนนัก ครั้ง
อันนี้เสร็จ
เอา
ไปใส่ในตู้ทำบุญ
แก่
อันนี้ใส่ในตู้
ทองมา
ได้
มาก็ยิ่งอ่อน
สามชุดไข่ด้วย
หลง
ไข่ไม่อยู่
เดินไป
เอาเดี๋ยว
ทั่ว
เก็บไว้ก่อน ทำพิธีด้วยใช่ไหมครับ ไม่หมายว่า
เอา
เอา จะ
เด็ก
ไหว้
ขึ้น
เสือเลยครับขอพรจะคนหนึ่ง
มา
เด็กน้อย
หรือสองคนหรือสี่คน
ขึ้นมาลูก
สามคนสามชุด
ยินพาน้องขึ้นมาข้างบนครับ
ชุดละ 200 บาท
น้อง
ไอ
เอาทับทิมเอาน้องมาด้วยลูก
เย็น แรง มาให้หมดเลยเด็กน้อย
เอาน้องขึ้นมาอีกเอาน้องขึ้นมาแล้ว
ไอเย็นแรง
มาเร็วๆ
ไอเย็น
เอาน้องขึ้นมาน้องขึ้นมาเร็ว
ถ้าไปอยู่ในสระ
จะ ไข้
เอาน้องขึ้นมาเร็ว
พาน้องไปเล่นพาน้องไป
ขึ้นมาข้างบนเลยกับพี่
สาม
ไปดู
ข้างในก็ได้นะแต่ ต้องพาน้องไปเล่นข้างก็ได้
นู่นเข้าไปข้างใน
หมูเหลือง
เอาน้องเข้าไปข้างใน
หน้าตรงข้างหน้าเราแบบเออนั่นแหละอีต้องตรงนั้นแหละ
สามชุดนะครับ
เขากันห้าม
แซมกับอ้วนได้ด้วยไม่ได้ แล้วแต่
คุยรูป
ไปนั่งเล่นกับน้อง ไปนั่งเล่นกับน้อง องค์ใน องค์นอก นี่คือ อันนี้คือหลีเอีย มีองค์ในกับมีองค์นอก เสือ
พ่อแม่ เอง ขอ ผี มา ช่วย อีก สี่
องค์นี้
ค่ะ
เหล้า
ผี
กินเหล้าข้าวเหนียวองค์นี้กินหมูกับไข่
เต้ย
เอาองค์นี้ได้ครับ
ผี
องค์นี้เนี่ย
พระ คณิตเหรอ ผี
ต่อขึ้นเหมือนว่าไปซื้อของ มีผันถือว่าเกิดไม่
มา ผี อิน ไป เรียก มันมา หน่อย
ใครบ้างนะคะ
ใคร
มีเต้ยมี
ใครวะ
แล้วก็มีอิน
เต้ยคณิต
แล้วก็ใครมา
มาแล้วก็อิน ใครบ้าง
รู้จักใช่ไหมคะ
ปู่กับย่า
ตากับยาย
ทั้งหมดเลย
ปู่กับย่าตากับยาย
มา
มาทั้ง
มาทั้ง
มาทั้งโคตร
ไปเชิญ
สี่
สี่ชุด
แบมสี่ชุดเหมือนเดิม
เรียกปู่ย่า
ทูบ
เชิญเยอะ
ได้ ไปเรียกเชิญจากวัด นั่นแหละครับเรียกชื่อเฉยๆนะครับ ให้เรียกชื่อสี่คนนั้นเฉยๆนะครับว่าให้เปิดทางมาให้มาที่นี่
แต่ว่าข้าวเหนียวไม่ครบใช่ไหม
ทั้งสี่
ทีนี้ ที่ตอนนี้เนี่ยข้าวเหนียวไม่ครบต้องไหว้
ตรงด้านใน
รวม ผี
ข้าวเหนียวว่ามันไม่ครบเพราะฉะนั้นไหว้ข้างในเนี่ยไม่ต้องใช้ข้าวเหนียว
มันเดินยังไงเนี่ย ตั้ง น้ำ
เหมือนกัน
มีก๊อกน้ำอยู่
7แก้ว
น้ำอยู่ถ้วย
เหล้าไม่ต้องใช้ เพราะองค์
ที่พื้น
ไม่เหล้าไม่ต้องใช้
7แก้วดิเสียบลงมา
เพราะองค์
เสียบหลอดด้วยนะก๊อฟ
ที่เดิมค่ะ
องค์ใดต้องใช้ธูป5
ด้านในเลย
ดอก
เรียกทั้งสี่
สาม
สาม
ดอกสี่ยกค่ะ
3 ดอก
เอาคนละ 2ยกอะครับคนละ2ชุดรอบ
ตอน รู้เรื่อง
จากข้างหน้าจะไป
3 ดอกกันเลย
ต้อง
จัดการให้
ตรงพื้นนะ หาหลอดไปเสียบด้วย
15 ดอกนิว
15 ดอกเหรอคะ
15 ดอกเพราะตอนนี้ข้าวเหนียวหมดแล้วก็เลยต้องไหว้องค์ในองค์ของอากงไต่เสีย
เอ๊ะหมดเหลืออยู่นะคะข้าวเหนียว
อิ่ม เยอะเลย
อิ่มวันนี้อิ่มมากอากง
กินเยอะๆแล้วก็เอาโชคเอาลาภมาให้
อิ่ม
เอา ไป ทำ ทาน ต่อนะ
เห็นบอกว่า
ของไหว้ใช่ไหม
ว่าจะเอาไปทำโรงทานที่โรงพยาบาล
จะ ไปทำกับข้าว
ดี
โอ้โหมดมากินข้าวเหนียว
ทำง่ายสุดคือพะโล้นะ
พะโล้กับผัดคะน้า หมูกรอบ
หมูกรอบด้วยครับหมูกรอบด้วยครับ องค์ในไม่ต้องมีการห่อเงินเอาวันนี้เอากระเป๋าตังค์มาไหมครับ ไม่เป็นไร
ค่ะใช้แต่ปลาปังค่ะ
ยกมือเลยนี่ครับองค์แรกนะครับที่ท่านชื่อเจ้ากงหมิงครับ หัวหน้าเป็นพี่ใหญ่ของเทพเจ้าโชคลาภ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เจ้ากงหมิง ครับหัวหน้าของเทพเจ้าโชคลาภทั้ง5เลย ขอโชคขอลาภได้
หนูงงตรง มูลี่ที่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้มันคือ
ดิเว้ย
อันนี้มัน
ประตูทางเข้า
ใช่มันเป็นประตู
องค์ที่สอง
เพราะว่ามันจะเชื่อม
ด้านในครับด้านใน
ฝั่งทางนี้
องค์ที่สองคือองค์
ฝั่งทางนี้ครับ
แต่ว่ามันจะ
ชื่อ
ต้องกั้นอีกชั้นหนึ่งเหรอครับ
เป็น
เฉาเป่า
มันจะเป็นเหมือนห้องนี้ค่ะคือห้องนั้น
อ๋อมองไม่อ๋ออ่านไอ้นี่
ไม่ได้ใส่แว่น
บังเอาไว้
มาบอก
อ๋อบางแค่บางเราทำวอลเปเปอร์ติดเลยไม่ได้ใช่ไหมคะ
ชื่อองค์สองเฉาเป่าเอานี่ไปเป่าให้หน่อย
ไม่ได้ครับต้องทำ
ไม่ได้
อ๋อมันต้องมีอะไรกั้น
องค์ที่สองชื่อองค์
ใช่
ทำเป็น
เฉา
กันแรง
บังเป็นมู
เป่าครับ
ปะทะกันแรง
ลี่ครับ
องค์เฉาเป่า
ปะทะครับ
เป็นมูลี่
เดี๋ยวไปปะทะ
เฉาเป่าขอโชควาสนาครับผม
ไม่มูลี่ก็คือแบบทำอะไรก็ได้ให้เป็นกั้น
ไม่เป็นมูรี่ที่มันสั่งคือ
เป็นมูลี่ที่เรา
ไม่ค่ะเป็นมูลี่ค่ะ
มูรี่
เดินผ่านได้อะแต่ขอให้เป็นมูลี่เป็น
เป็นสาย ที่ มันมีเยอะที่ขายอะค่ะไปซื้อมาแขวนได้ที่เราเดินทะลุได้
เป็นภูเขาครับ กั้นตรงนี้ครับ
แต่ตรงนี้
ต้องเป็นมูลี่เท่านั้น
กั้นทางเข้า ครับ
เป็นมูลี่
จบ
เสร็จหรือยังคะเชิญค่ะ
อีก3ดอกครับ3ดอกนี่ อากง เฉินจิ๋วกง อากงเฉินจิ๋วกง ท่านขอโชคขอลาภ
แต่ต้องปิดเปิดตลอด
ขอร่ำรวย ท่านอยู่ประจำทิศใต้ ดูไปทิศไหนก็จะมีแต่โชค
แต่ต้องปิดเปิดไว้ตลอด
3 ดอก
อ๋อไม่แต่แล้วถ้าเกิดสมมติทำเป็นอย่างอื่น
อากงเชียงเฉิง ท่านอยู่ประจำทิศตะวันออก
หรือว่าทำเป็น
ปีใหม่รู้ขอมีเงินโชคลาภนะ เดินทางทุกทิศทุกทางมีแต่โชคลาภ อ้าว องค์สุดท้าย องค์สุดท้ายนะครับทางทิศเหนือครับเย่าเซาซือ
มี ธูป
ขอโชคขอลาภ
มีรูป
ตัง
ภาษี
เยอะ
ที่ดินนะครับมีรูปที่ดินถ่ายไว้ไหมครับ
ไม่ใช่ครับนี่เป็นห้อง
ที่ผมรูปโครงการถ่ายไว้
เลยครับ
ในโทรศัพท์ก็ได้
เดี๋ยวพี่เตรียมกระเป๋าตังค์ อันนี้ไม่ต้องใช้มือแล้วเอากระเป๋า
ขึ้นนั่นแหละ
เอาเลย
พิมพ์
ใส่กระเป๋า
กระเป๋าตังค์ไม่น่าพอ
ไม่ใช่นี่ไงก็คือฉากตรงนี้
ได้เนี่ยเอากระเป๋านี้
กระเป๋าใหญ่เลย
เอาตอนนี้ก็ได้ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ไม่เป็นไรครับอันนี้เดี๋ยวอันนี้เอาหมู เข้าปากท่านก่อน
สาม
ปากท่าน ใส่ไปเลย ไม่ เดี๋ยวนะ หนึ่ง ให้ท่านกิน ผมบอกว่ากินมากเลย
วางไว้
สามผล แล้วเอาไข่ต่อ ไข่ ตอนนี้ ไข่ครับไข่
เอาบอกนะพี่
ไข่ เอาเลยครับ
ตั้ง <coughs> นี่เป็นที่ทำไว้ ตั้ง ศาล เจ้าที่ ได้ไหม
โอ้ได้ค่ะ
ได้ไหมครับ
ตั้งศาลเจ้าที่เหรอคะ
ครับ
เราจะไปตั้งอยู่ตรงไหนเพราะว่าที่มันแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกใครจะยอมให้เราตั้งนะ
เอาละ อันนี้กระเป๋าตังค์ กระเป๋า เอากระเป๋าเปิดกระเป๋าตังค์แล้ววางไว้ตรงนี้รองท่านนะ แล้วเอามือนะลูบหัวเอาเงินเข้ากระเป๋าสามหัว
นี่ไง
ใกล้ๆใกล้ๆ ลูกเอาไว้ครับลูกหัวลงแตะหัวลงอ่างหนึ
ไม่ มี บ้าน่
ง
ให้ พวกมัน
สอง
มีศาลให้เขาอยู่ <laughs> ที่เขามีที่อยู่
สามติดกระเป๋า
มันพอจะมีเหลือที่
นี่ มีเงินเข้ากระเป๋าเต็มกระเป๋า
เล็กๆในอาณาบริเวณนั้นนะคะที่ยังไม่
แล้ว กลับบ้านแล้วค่อยไปเปิด
ก็แบ่งให้เพื่อนแล้วก็สร้างเป็นเหมือนศาลหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
เรียบร้อย เอา ลูกขนาดลูกก็ใช่อยู่สองชุดคนละชุด
เป็นที่อยู่ให้เพื่อน
เอาไหม
ในโครงการ
สุด ทาง
โอ้ได้ไม่มีสุดทางได้ได้
ไม่
ได้
คนละชุดเอาแล้วเดี๋ยว
มัน
อันนี้
บอกว่า
ไม่ต้องเอาเงิน ทำบุญ200
เอง
ตั้งศาลได้
โกหก
คนละชุดคนละชุด
สุด ทางสุดทางไปที่บ้านได้ ใช่ไหมครับสุดทาง
ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมครับ
ศาลก็ไม่ต้องมีศาลก็ตั้งศาล
เข้าใจว่าเป็นถนน
ไม่ในที่ของเราเอง ที่ของเราเนี่ยที่หมู่บ้านก็ต้องมีศาลพระพรหมพระภูมิอยู่แล้วไม่ใช่
ค่ะค่ะ ค่ะ
เราจะตั้งยังไง
ไม่สุดทางได้ค่ะได้ค่ะถ้าเพราะว่ามันเป็นทางสาธารณะอยู่แล้วเราทำได้อยู่แล้ว
อ๋อ
ค่ะ
ถ้าลูกเข้าใจแบบพรุ่งนี้มาคุยกันได้ ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อยากลองเรียน ค่ะได้ได้ค่ะ
นั่นแหละ
ระวังน้ำ
หู <coughs> เอาหู
ค่ะ
ไป เผา
ค่ะ
สุด ทาง ก่อน
เนี่ยค่ะ
แล้วจะ เอา ข้าไป ประสาน พร ให้ประสานพรไหม
โอ้ได้ค่ะดีดีค่ะได้ค่ะดีค่ะ
โกยไปเลยเก็บ
เอาหูไปเผา พรุ่งนี้ เลย แล้ว กำหนด
เดี๋ยวให้เรามาซื้อ
โง่ โง่ถั่ว โล
โมโล
โลเซีย ออก ซากิน
อะไรครับ
ไป ด้วยนะ
พรุ่งนี้เหรอครับพรุ่งนี้จะเอา
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่
เดี๋ยวจะเชิญโหลเสียออกจาก
เดี๋ยวจะเธอให้เฮียไปด้วย
อ๋อจะโลเซีย
เตรียม ของกิน เจ้าที่ หนึ่งชุด <coughs> ใหญ่
นะผมว่า ท่านผู้เจ้าหญิงนะ
เตรียม ให้ ผี ญาติ
อันนี้ยังไม่
อีก
เงินยังไม่ต้องใช้วางอันนี้ก่อนเอามา
ชุด ข้า จะ ให้ ญาติ เอง ช่วย ขาย เจ้าที่
ลูกอะไร
ไม่
เจ้าทรง
พอ
เจ้าโชคนะ
เลย เตรียม ป้าย จะ เสก ปิด ป้าย ประกาศ ค้าขาย นะ
อาจารย์คะขนาดนี่เท่าไหร่คะขนาดป้าย
ใจ
สี
ขนาดป้ายสีอะไรคะ
ใจ
แล้วแต่
สักครู่
จะไปทำป้ายขายค่ะแต่ว่าไม่รู้จะเลือกสีอะไร
พระอาจารย์บอกว่าอยู่ที่ใจ
ได้หมด
ชอบสีอะไรได้หมดค่ะ
จะ ได้ จะใครกวง ให้ เตรียม ธงห่วง ขาว จะ เจ๋งโท จบ มีอะไร จะ บอก พ่อ แม่ บอก ได้ ใน ใจนะ อี อยู่ นี่
พ่อกับแม่อีอยากได้อะไรไหมบอกลูกบอกหลานหน่อย
อี ปวด ท้อง
อ๋อพระอาจารย์บอกให้ไปถวายยาพระสงฆ์ค่ะ ให้ทำบุญ
ปวดท้องทั้งพ่อทั้งแม่เลยเหรอคะ
แม่ไม่ นะ พ่อ กุมท้อง เลย
แล้วอยากได้อะไรอีกไหม
หัน เห็น ชัดชัด ท้องอยู่ อี บอก ให้ สู้ เอง ป่วย ก็ ต้องสู้ นะ
นี่คือ โอ้ย
ตาย แค่ ตายแต่ ปี47แต่ ยัง เหมือน ตาย เมื่อ วาน อี บอก
ที่เราทำไป
ไม่สมบูรณ์
ก็รอวันที่เชิญอากงไป
ข้า ให้ ข้าว มัน แล้ว
มาลุก
ซิโก ปีนี้มา ซิโก จะ
เดี๋ยว
ถึง
เอาทูบก่อนอยู่ไหนทูบ
วันสิงหาเนาะ
สิงหาค่ะ
เดี๋ยวเขาเอาทูบที่ไหน
งานแจกทานให้เฮียครับ
ประกาศให้มาทำ
ทูบอยู่ไหนทูบ
บริจาคครับ
ทิ้งกระจาดครับ
งานร่วมบุญ
แล้วพี่จะได้รับใช่ไหมคะ
ใช่
ร่วมบุญข้าวสารอาหารแห้งได้ครับใช่
น้าแตนน้าแตนทูบอะ
ปี47นี่
ทูบไปไหนไม่เอาทูบมา
ปี47
เอาทูบ
ดูเนี่ยไปยุ่งเรื่องทำให้เอาทูบมา
อีจะ
รับบริจาค
ไปแล้วนะ
ให้น้าแตนจับกัน
มีอะไร
ไม่ค่ะอันนี้คนมาทำบุญ
คิด
ขยับไป
เลย บอกเลยคิดในใจบอกเลยครับ
คิดในใจจะบอกพ่อแม่พี่น้อง
อี มา นาน ไม่ ได้ <coughs> จะ ขอ อโหสิ อะไร ก็ขอ ค่ะ จบ หิม
ยังไงครับกง
ไปนะ
ไป
อุ้ยอย่าเพิ่งไปอะคุณ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
ให้เฮียไป
ให้เฮียไปเสี่ยงโชคด้วย
ให้เฮียไป
เที่ยวเนี่ย
ครับผม
เที่ยว ไปเที่ยว
ไปเที่ยว
ด้วยกัน
ไปเที่ยวด้วยกัน
ไปเที่ยวด้วยกัน
โอเค
<coughs> ไป ลุยนะอย่างเงี้ยต้องวิ่งนะครับเฮีย
โอ้ยอยู่แถวนี้เอง
โอเฮีย
อยู่แถวนี้มั้ง
นา
เตรียมรองเท้าด้วยเฮีย
นะ
ลุย
ลุยนะ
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 ลุยนา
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 อากง
เฮียต้องวิ่งครับเฮียไป
เรา
เฮียต้องใส่รองเตรียมรองเท้าด้วยนะ
เฮียวิ่งด้วยกัน
นั่นน่ะพี่น้องเล็ก
บอกไว้เลย
วิ่งไม่ไหวอากงอายุเยอะแล้วอากง
ส่งรองเท้าลุยนามาให้นะคะ
อายุเยอะแล้ว
ใส่รองเท้าบูทเหรอ
ไปเป็นกำลังใจน้องๆ
ไป
ไป
ไปเป็นกำลังใจน้องๆไปช่วยดูอากง
พ่อ
อ๋อโอเค
ครับผมเอา
จบ
นินจะขอถามอะไรอากงถาม
อันนี้
นายปัณพัฒน์เจริญพรเกิดวันที่
ทำไมฟัน เจริญ
13 ตุลาคม 2533 ปีมะเมีย
ใจ
ปีม้า
ช่วงต่อได้
จะถามว่าอะไรคะ พูดใกล้ๆเลย
เป็นลูกชายนี่แหละค่ะ เพื่อนเกเรนะคะอากงไม่รู้ว่าติดมันขัดตรงไหน
บวช หรือยัง
บวชแล้วค่ะบวชหลายหนแล้วค่ะ
ปีอะไรนะ
ปีม้าค่ะ
ปีม้าค่ะปีม้า วันเสาร์ที่13 ตุลาปีม้า
ป๊อปเก็บพวกให้หน่อย
ผมมีเป็นนะ
ผ่าน <coughs> เรื่อง
ผ่าน
ที่ ก่อน นะ เรื่อง ลูก เอง ยาว เจ้า นาย เจ้า เวร กิน กัน มา
เดี๋ยวให้จบเรื่องที่ก่อนค่ะแล้วค่อยมาถาม
เอาไปเลย
เจ้ากรรมนายเวร
ค่ะ
โอ้โหใจเหลือเกิน
ผ่านให้ผ่านเรื่องที่
ค่ะเอาเรื่องที่ก่อนครับ
มีแต่เรื่องยาว
ยาว
ถ้า
เรื่องที่
เจ้า
แล้วก็มาถามใหม่
เจ้านาย เจ้า เวร กันมา
เจ้านายเจ้าเวรกันมากับนี่กับ
มันจะพูด
เดี๋ยวให้จบเรื่องนี้
เดี๋ยวจบเรื่องที่ก่อนเลย เองปีอะไรนะ
เกิดมกราวันที่2
คาบเกี่ยวกับ
ปีจอ
จอกับ
คาบเกี่ยวกับละกากับจอ
ละกากับจอ
เกิดมกรา
อธิษฐานได้อยู่ไหม
ไม่มีอะไร ผ่าน
ไม่มีอะไรลูกก็ต้องดี
เดี๋ยวค่อยว่ากันหลังที่ค่ะ
หลังแจ็คซี่เสร็จก่อนครับ
พระอาจารย์คะมีลูกศิษย์จะขอพรอันนี้ฝากทำกาล้ออยู่ที่ร้านชาตรีการไฟฟ้าที่โรงเรียนนี่ค่ะให้อาจารย์ขอพร
กระเป๋า
ตรงเกือบบ้าน ทำกาล้อ แล้วก็มีลูกศิษย์ฝากถาม อันนี้ฝากถวายของนะคะจากอยุธยา
หัวลง
ส่งมาเพิ่งถึง
ให้ลูกเลยลูกสามคน หนึ่ง สองสามขอลูกน้อยทองเก็บกระเป๋ากลับบ้าน
ขอพร อาม่า วิลาวันสง่าเนตรอยู่บ้านเลขที่ 197 ถึง 198 หมู่ 1 ตำบลบ้านแพรกอำเภอบ้านแพรกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ศาลเจ้าพ่อเสือ
เกิดวันอาทิตย์ที่ 4 กันยา 2498 ปีมะแม่ เวลาประมาณ 6 โมง ขอพรให้มีสุขภาพแข็งแรงปัดเป่าเพศภัย สิ่งไม่ดีออกจากบ้านออกจากตัวค่ะ
ถ้าอยากจะถามก็ถามได้
แล้วก็
เรื่องเดียวกัน
เอาไว้พาหน้าก็ได้ค่ะ เพราะว่าทรงนานแล้ว
นาน
เอาไว้ถามพระหน้า
อ๋อเดี๋ยววันพักหน้า
อันนี้จะขอ พรให้นายสมจิตแย้มเยือนเกิดวันอาทิตย์ที่ 5 มกราคม 2518 ปีขาน ได้รับเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีตำบลบ้านแพรกวันอาทิตย์ที่ 28 มีนา 2564 ชนะแบบขาดลอยชนะใจประชาชนผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้
ไอทีมครับ
ไอทีมครับเชิญครับ
ไม่มีข้อครหาข้อร้องเรียนใด
นายกเทศมนตรี
นายกเทศมนตรีเหรอครับอากง
ตำแหน่ง
ตำแหน่งเหมือนกับ เจ้าเมืองอ่ะ
เจ้าเมือง
แต่
เจ้าเมืองของ
เป็นอยู่ในเขตตำบล
ตำบลอ่ะ
ดูแลตำบลไม่ได้ดูแลอำเภอครับอาจารย์เขตเล็กไปอีกเล็กกว่าอำเภอ
เออ เกียวโซยอ่ะเหมือนกับ
แล้วก็จะขอบนกล้วย3เครือผลไม้9ชนิด1ถาดใหญ่ข้าวสาร100 กิโล
เขตไหนเนี่ย
โคมแดง3คู่
บ้าน
ถือศีลกินเจทุกปีในช่วงเทศกาลบริจาคหีบศพเต็มชุด3ชุดสิงโต1ชุดขาดตกสิ่งใดขออากงได้โปรดเมตตาแนะนำลูกถ้าไม่สะดวกมาจุดธูปที่นี่จะขอไปจุดธูปที่ศาล
โป๊ยเปี้ยวอ่ะกง
มัน
19ใกล้บ้าน
เป็น โป๊ยเปี้ยว
บน เอามันบนเอง หรือเจ้าตัว หรือว่าคนอื่นบนให้
น่าจะบน หรือว่าต้องให้เจ้าตัวบนเองคะ
เจ้าตัวบนเอง
ให้เจ้าตัวบนเองโอเคค่ะ
จุดธูป กลางแจ้ง16ดอก บอก ฉีที ไต่เซีย ฮุกโจ้ รับรู้
ค่ะ แล้วก็ ว่าจะไปจุดธูปบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเทศบาลตำบลบ้านแพรกมี
ได้ ชื่อ ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไป ไหว้ มงคลทั้งสิ้น
แล้วก็ขอพรให้อากงเมตตาการขอของคุ้มครองศักดิ์สิทธิ์อากงขอของคุ้มครองครับ
จุดธูปบนที่รูปกลางแจ้ง จบเนาะ
เรียบร้อยค่ะพระอาจารย์ มีอะไรแนะนำต้องบนอะไรเพิ่มอีกไหมคะพระอาจารย์
ไม่ตามนั้น
แค่นี้นะคะ หมดแล้วค่ะพระอาจารย์
วิว
โกเวีย เวีย เวียเท่ากับกง
หมดแล้ว
ด้านใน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 
ส้มครับ ส้ม
สิงโต
ใช่ครับส้มหน้าหิ้ง
เอาวิวแล้ววันไหนจะไปต้องเข้ารู้ยัง
ยังค่ะเดี๋ยวให้คุยกันเดี๋ยวถามคืนกัน
อ๋อ
พระอาจารย์คะอันนี้เดี๋ยวเขียนให้คนที่มาเนี่ย เผาให้
ผี ทั้ง เจ็ด
เจ็ด
ให้
ให้ลูกไปเผา
เผาตอนนี้แล้ว
เผาตอนนี้เลย
เดี๋ยวเอาไปเผาหน้าบ้านเลย
เผาเลยครับ
เผาให้ดวงวิญญาณเมื่อกี้ทั้งเจ็ด
โอ้ให้กับปู่ย่าตายายเมื่อกี้มาเยอะเลย
ให้ปู่ย่าเลย
เชิญด้านนอก
ไม่ขีดไฟไอ้ไฟชักอยู่นี่ไง
ไปเช็คก็อยู่ไหน
ใส่เผาใส่กระตรงกระถางเลยครับ
ใส่ในกระถางเล็กๆอันนี้ก็ได้ครับ
นะคะ
กระถางเล็ก
ไม่ค่ะเผากับพื้นค่ะเผาที่พื้น
เสือ
ๆอ๋อเผาเดี๋ยวเ
บอก
เผาที่พื้นค่ะ
ผาที่พื้นครับ
ว่า
ไปเผาที่พื้นเลยครับ
ให้ เงิน ทุก คน แล้วนะ
ค่ะ
ไปละ
พระอาจารย์คะ ถ้าจะขอพี่เลี้ยงเป็นปฐมฤกษ์ขึ้นศาลใหม่ค่ะพระอาจารย์หรือว่าเอาไว้เดือนหน้า หรือว่าอาจารย์จะรีบทำ
รอ มา แต่ง ให้ แน่นอน
ค่ะ เพราะว่าหลายคู่หลายองค์ อีกนาน <laughs> แต่งทุกพระเลย จิ๊บจิ๊บ
จิบจิบ ชิวชิว
ยาว ยาว ยาวทีเดียว
ได้
ได้
ไม่ เกิน
20
คู่ดอก
ไปแล้ว
บน ข้างบน เก้าอี้
นี่นั่งไม่ได้หรอกขาเยอะ
ยืนถึงแล้ว
นั่งไม่ได้หรอกนั่งไม่ได้หรอก
เอานะ